ทองคำประเทศไทยในวันหยุดในวันหยุดที่สนุก และนี่คือสภาวะที่เรียกกันว่า Gold Roller Coaster ฮะ ทองคำรถไฟเหาะ ใครจะไปรู้ครับหนึ่งวันทำการประเทศไทยปรับทองคำทั้งหมดครึ่งร้อยครั้ง ห้าสิบสี่ รอบ เป็นการปรับราคาที่มากที่สุด ในรอบปีนี้ และถ้าย้อนประวัติศาสตร์แล้วเราก็ไม่ต่ำกว่าก่อนเกิดโควิด สิบเก้า นะครับ ท่านผู้ชมครับ สมาคมค้าทองคำเนี่ยนะครับได้เปิดราคาทองคำ ในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ซึ่งเป็นวันหยุดนะครับปิยมหาราชของเราเนี่ยของเราก็คนก็ไม่ได้ทำงานถูกไหมฮะแต่ว่าตลาดทองคำมันเปิดตามปกตินะฮะแล้วซื้อมาขายไปปรากฏว่าทั้งวันเนี่ยรายงานกันไม่ทันนะ เมื่อวานนี้คือ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะเบ็ดเบ็ดเน็ตสุทธิกันแล้วเนี่ยราคาทองคำปรับทั้งหมด ห้าสิบสี่ ครั้ง เชื่อไหมฮะ มันเกิดขึ้นแล้วครับ ปรับราคาเกินครึ่งร้อยครั้งในหนึ่งวันของประเทศไทยเกิดขึ้นจนได้นะฮะและสถิติที่ปรับราคาทั้งหมด ห้าสิบสี่ ครั้งในหนึ่งวันเกิดขึ้น ยี่สิบสาม ตุลาคมอ่า ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยนะครับรวมสุทธิราคาทองคำขึ้น สี่ร้อยห้าสิบ บาทดีนะฮะ ห้าสิบสี่ รอบนี่ขึ้นนะฮะไม่ใช่ ห้าสิบสี่ รอบแล้วลงเนี่ยโอ้โหผมเชื่อว่าวันนี้คนเปิดทองคำในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยนะฮะแล้วซื้อกันทั้งวันคงไม่มีอารมณ์แน่นอนเลยนะฮะปรับ ห้าสิบสี่ รอบสุทธิขึ้น สี่ร้อยห้าสิบ บาทเลยทำให้ราคาทองคำแท่งนะครับของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมที่หยุดกันไปเนี่ยขายออก หกหมื่นสามพันเก้าร้อยห้าสิบ รูปพรรณขายออก หกหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่นั่นก็หมายความว่าอะไรครับ ราคาทองคำที่ปิดในวันหยุดเมื่อวานนี้ที่ผ่านไปที่ว่าปรับกันดูเดือด ห้าสิบสี่ รอบเนี่ยนะฮะยังเป็นราคาที่ปิดต่ำสุดในรอบ สิบ วันผ่านมาหรือตั้งแต่ สิบสี่ ตุลาคม ก็ยังห่างจากราคานิวไฮอยู่ เยอะนะฮะ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับแต่ว่าที่พูดถึงเรื่องนี้เพราะอะไรทราบไหมฮะ ทำไมในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมกลายเป็นวันที่ปรับราคาทองคำถึง ห้าสิบสี่ รอบมากที่สุดในหนึ่งวันทำการเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่ต่ำกว่าช่วงก่อนโควิด สิบเก้า คือ หก ปีขึ้นไป แต่ถ้านับเฉพาะต้นปีเนี่ยฮะนี่คือการปรับราคาที่มากที่สุดในหนึ่งวันทำการมากที่สุดในปีนี้แล้วนะครับ ปีนี้เนี่ยนะฮะ ถอยกลับไปเนี่ยนะฮะปรับราคาที่มากที่สุดเนี่ยมีสิบมีสี่สิบรอบกว่าๆไม่เคยเกินห้าสิบรอบเลยอันนี้เกินห้าสิบรอบเข้าไปแล้วนะครับส่วนเหตุผลมันเกิดขึ้นอะไรอย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับว่า ไอ้การที่เมื่อวานปรับห้าสิบสี่รอบเนี่ยหนึ่งความผันผวนของดอลลาร์สหรัฐ สอง มาตรการในการคว่ำบาตรของสามชาติในโลกตะวันตกที่มีกับรัสเซียซึ่งจัดมาไล่เรียงกันพอดิบพอดีเลย สามไอ้ปัจจัยที่มันจะกลับตีให้ราคาทองคำมีความผันผวนก็คือว่าการเริ่มเจรจา ภาษีและการค้าของอเมริกากับจีนสี่วันติดต่อกันเริ่มตั้งแต่ศุกร์ก็คือวันนี้เสาร์อาทิตย์จบวันจันทร์นี่เป็นการเจรจารอบที่สี่ รอบที่สี่ของสหรัฐอเมริกากับจีน ซึ่งยังไม่ลงตัวเลยและประเด็นเนี่ยมันจะอยู่ไอ้ตรงที่อะไรรู้ไหมฮะแร่หายากซึ่งกลายเป็นสิ่งที่ร้อนแรงในช่วงระยะเวลาหลังจบการเจรจาครั้งที่สามจนไปถึงครั้งที่สี่จนกระทั่งเกิดไม้เบื่อไม้เมาในทางโซเชียลมีเดียระหว่างทรัมป์กับสีจิ้นผิงจำได้ไหมทรัมป์บอกว่าอะไรฮะเดี๋ยวจะเก็บภาษี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าไม่จบหนึ่งพฤศจิกายนจีนต้องจ่ายภาษี หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และการเจรจาเริ่มต้นวันนี้แล้วในขณะที่เมื่อวานคือยี่สิบสามตุลาคมเพราะเมื่อวานตลอดทั้งวันเนี่ยตลาดทองคำในสิงคโปร์เนี่ยถึงมีเจอแรงเหวี่ยงในการปรับราคาถี่บ่อยกันอยู่มากๆก็เลยสะเทือนมาถึงการปรับราคาในประเทศไทยถึงห้าสิบสี่รอบซึ่งเป็นการปรับราคาในหนึ่งวันที่มากที่สุดตั้งแต่ต้นปีนี้ไม่เคยเจอเลยตั้งแต่ต้นปีนี้ และถ้าหากว่าถอยกลับไปตั้งแต่ก่อนโควิด สิบเก้า ระยะทางถึงหกปีเต็มๆกว่าหกปีก็ไม่เคยเจอเลยว่าวันหนึ่งจะปรับราคาถึงห้าสิบสี่รอบขนาดนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยแหละครับกำลังจะบอกท่านผู้ชมว่าจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยมันจะยิ่งผันผวนมากขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในสัปดาห์หน้านี่มีอะไรเกิดขึ้นรู้ไหมฮะ เอางี้ดีกว่า ในในสองสัปดาห์นี่มันมีแต่ปัจจัยความเสี่ยงเกิดขึ้นหลายอย่างเลยนะฮะ หนึ่งการเจอกันระหว่างสีจิ้นผิงกับโดนัลด์ทรัมป์ที่ เอเปกโซลเกาหลีใต้ อ่ะในที่สุดก็เจอนะแต่ไม่รู้ว่าจะจะเจอแล้วตกลงมันจะออกมาบวกมาลบหรือจะงอนใส่กันอีกอะไรก็ไม่รู้นี่ก็เสี่ยงหนึ่งนะฮะ สอง การประชุมรอบที่สี่ สี่วันติดกันที่กัวลาลัมเปอร์ของรัฐมนตรีคลังสหรัฐแล้วก็รองนายกรัฐมนตรีของจีนก็ไม่รู้ว่าจะมีรอบที่ห้ากันต่อหรือเปล่านะฮะอ่ะนี่มันก็เป็นความเสี่ยงอีกถูกไหมฮะสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าตุลาคมแหละครับใกล้จะถึงวันฮาโลวีนก่อนหน้าสองวันประชุมอะไรฮะธนาคารกลางสหรัฐถูกไหมฮะและแมตช์นี้ตอนนี้ทุกคนเทใจไปทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าจะต้องลงดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นครั้งที่สองของปีนี้ นะ ซึ่งส่วนใหญ่มองแม่นอยู่นะฮะต่างประเทศมองแม่นแต่ถ้าบ้านเราไม่แน่ มองแม่นหมายว่าตอนนี้ต่างประเทศเขาเทหมดแล้วนะฮะว่าลงแน่นะฮะแต่ถ้าสมมุติว่ามันจะมีแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเกิดไม่ลงแล้วครับยุ่งเลยนะฮะ สมมุติในทางเพียงแค่เปอร์เซ็นต์ที่มันเกิดขึ้นได้ว่าเขาไม่ลงดอกเบี้ยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านี่นะครับท่านผู้ชมครับ เชือดขนมกินได้ทองละเนระนาดมากกว่าอังคารทมิฬที่ผ่านไปอีกนะฮะเห็นไหมครับว่าสองสัปดาห์นี้จะเกิดอะไรขึ้นความผันผวนเยอะมากๆเขาถึง ตีกลับมาและโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องความขัดแย้งทางด้านของภูมิภาคระหว่างรัสเซียกับโลกตะวันตกซึ่งเริ่มกันแล้วกับมาตรการน้ำมันจัดเข้าไปแล้วเมื่อวานนี้ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและจะดูว่ารัสเซียจะทำยังไงต่อ และในขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ จีนกับอินเดีย นาทีนี้เลือกที่จะหาซัพพลายเออร์น้ำมันดิบจากตะวันออกกลางแทนรัสเซียแล้วนะครับเพราะไม่อยากที่จะเอาตัวเองไปเสี่ยงกับเรื่องของระบบการเงินที่ถูกตัดออกจากโลกอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าตอนนี้รัสเซียโดนระบบสวิฟต์ไปแล้วเนี่ยตั้งเกือบสี่ปีผ่านมาคืองานนี้โลกตะวันตกเนี่ยเล่นแรงเล่นยักษ์หมดเลยทั้งหมดนี้คือสองสัปดาห์ของเดือนตุลาคมที่หนาวจริงๆจะพูดถึงสองสัปดาห์เต็มก็ไม่ได้มันเหลือสัปดาห์เดียวแล้วนะฮะสัปดาห์ที่ห้าคือสัปดาห์สุดท้ายแล้วแต่นับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยท่านผู้ชมครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยต้องติดตามข่าวให้ดีๆนะฮะมันเหวี่ยงได้ตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยมันถึงได้สะท้อนกลับมาเมื่อวานนี้ว่าทำไมการปรับถึงห้าสิบสี่รอบในหนึ่งวันของตลาดทองคำประเทศไทยเนี่ยถึงได้ตกอกตกใจกันตั้งขนาดนี้ น่ากลัวทีเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมครับ